กิโล นะครับ ตรงนี้ดูนะครับดี แต่ระวังจังน้อยเรื่องของพอพันธุ์นะครับขันแม่พันธุ์กับประมาณหนึ่งขันพอพันธุ์นะครับสามารถที่ครับเอาไป เบิ่งอยู่ทางมุมมุมก่อน นะครับโอ้วันนี้นี่ครับ ลักษณะของตัวน้อยนะครับอาจจะมีคุณลักษณะที่ ดีนะครับแต่ว่าถ้าอยู่หน่อยอยู่นี่ อยู่ในตรงนี้ก็อาจจะเกิดการเสียเปรียบได้แต่ต้องดูนะครับท่านคณะกรรมการจะว่าอย่างไร นะครับมีสัตว์เข้าประกวดใน กระบือเพศผู้นะครับ ไม่จำกัดอายุนะครับ รุ่นทั่วไปนะครับมาจากทุกทั่วสารทิศในอำเภอบรบือและอำเภอใกล้เคียงในวันนี้ นะครับ ต้องดูแล้ว นะครับว่าใครจะนะครับ ได้รับ รางวัลนะครับชนะเลิศนะครับตัวไหนพี่น้องทายไว้เบิ้งครับ ทายเบิ้ง นะครับ นะครับตอนนี้กรรมการก็คงจะนะครับ ตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับข่าวๆก่อน นะครับตัวใดลักษณะว่าเขาก็ถือว่านะครับจะนำไปปรับปรุงพัฒนาไหม นะครับ
ยืนดีๆรอๆลูก ลูกท้องใบครับ
ครับมันเยอะก็ถือว่าต้องนั่นแหละครับเดินดูกันให้ทั่วนะครับแล้วก็ต้องมานะครับ ปรึกษาลงความเห็น นะครับปรึกษาลงความเห็นกัน นะครับ
เออยืนนั่นแหละลูกยืนดี
อันตัวขาวๆดังๆนั่นว่าเมียนนั่นน่ะ <laughs> ก็เอื้อนหมาเนี่ยน่ะ
ๆเวลาฝึกไว้มันเลี้ยงกันสิมัน
นะครับ
เวลาบรรลุไปสนามนี้มันจะบอลเลี้ยงไง มันเฮ็ดแบบนี้เรา
สิบสามตัว นะครับในรอบแรกสิบสามตัวแต่จะ น่าจะคัดไว้ที่หกตัว นะครับในรอบที่สอง นะครับ ในรอบที่สองจะคัดไว้หกตัวแล้วก็รอบที่สามนี่ก็ถือว่าตัดสินเลยนะครับมีการ ชี้แจง
โอ้ยมันอยู่ละเอียด เดี๋ยวดำเสียไป
ครับคงจะเป็นการประกวดในรุ่นสุดท้ายนะครับในการประกวด กระบือพันธุ์ดีกลุ่มอนุรักษ์กระบือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ นะครับวันนี้ ครับชิงเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลของที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดรวิเชียร จุกชูวันนี้แต่วันนี้ท่านก็ ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับร่วมกล่าวเปิดงาน ครับวันนี้ท่านปศุสัตว์จังหวัดก็ยังอยู่กับเรา นะครับปีหน้านี้ก็จะมีภาระแผนงานโครงการนะครับที่ถือว่ารองรับและก็ชัดเจนขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ นะครับ เหตุจังไดจังสิมีรายได้นะครับส่งเสริมให้พ่อแม่พี่น้องปลูกพืชอาหารสัตว์ไว้จำหน่าย
หาจูงมัน
นะครับขายให้กับกลุ่มที่ผลิตอาหารสัตว์
จะได้พายงามเลยพลมันสดเล็กน้อยเด้อพล
นะครับ แล้วนำมาจำหน่ายให้กับผู้เลี้ยงสัตว์ในราคาถูกเป็นกันเอง
บางนี่มันสดเล็กน้อย
นะครับภายใต้อาหารที่มีโภชนาการครบถ้วนนะครับนี่พืชอาหารสัตว์นะครับอาหารสำเร็จรูปที่
แล้วยืนให้เรายืนให้เราพอแล้ว
หรืออาหารผสมที่มีโปรตีนนะครับตอนนี้ทีมมานะครับจะเป็นอาหารยอดฮิตนะครับซึ่งผลิตจากวัตถุดิบภายในท้องถิ่น นะครับนำมาผสมกันภายใต้ ข้อ ในยุคของนะครับบ้านเมืองประสบกับสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งตอนนี้ ประเทศไทยนะครับก็มี นะครับนโยบายที่จะนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามาในประเทศไทย ในปริมาณที่จำกัดนะครับที่จังหวัดภูเก็ตก็สิเป็นจังหวัดน้ำรอง นะครับให้เข้ามาแล้วก็กักตัวอยู่สิบสี่มื้อเอาพวกที่ ในมือผมนี่เป็นผลการตัดสินรอบแรกนะครับจำนวน เจ็ดตัวที่จะได้อยู่ในเวทีนะครับ ใครที่ไม่มีชื่อตามเบอร์นี้ครับก็ทำท่านนำสัตว์ท่านไปพักผ่อนได้ด้วยครับหมายเลขที่เข้ารอบทั้งเจ็ดตัวนะครับหมายเลขสิบ นะครับหมายเลขสิบยกมือนะครับให้อยู่ด้วยว่าแมนจูงออกนะครับหมายเลขสิบสองครับหมายเลขสิบสอง ครับหมายเลขสิบสี่ครับหมายเลขสิบสี่ หมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดครับผมหมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดใส่ครับหมายเลขแปด โอ้ทางคุณนะครับหมายเลขยี่สิบครับ และสุดท้ายหมายเลขสิบสามนะครับที่ได้อยู่ต่อเจ็ดโตนะครับผมนอกนั้นก็นะครับบางโตกับโตอาจจะน้อย นะครับอันนี้เป็นเรื่องของพ่อพันธุ์นี่มันความชัดเจนนะความแตกต่างกันมันจะมีมีสูงมากนะครับเพราะว่าเวทีใดๆต้องขอบคุณ ทั้งหกท่านนะครับที่นำสัตว์เข้าประกวดและยังไม่ผ่านเข้ารอบวันนี้ก็มีหมายเลขสิบหมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสี่หมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลข ยี่สิบและหมายเลขสิบสามครับเจ็ดตัวนะครับที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับผม ครับเริ่มชัดเข้ามาโอ้รูปร่างลักษณะเป็นจังหวะอีหลี นะครับผิวพรรณรูปร่าง นะครับ อ่าให้เดินนะครับบัดนี้เดิน นะครับยางเป็นวงกลมต่อดากกันไปเด้อ อ่า นะครับ ครับยางไปกรรมการกสิอยู่กลางเบิ้งอ่าท่วงท่าการเดินนะครับเบิ้งลักษณะครับความสง่างามเพิ่นสิเบิ้งขาเบิ้งการก้าวเบิ้งความเชื่องอุปนิสัยแล้วก็ดูในลักษณะของอุดมทัศนีไปด้วย นะครับ การจูงยางแบบนี้นี่ถือว่า เบิ้งในลักษณะท่าทางเราเบิ้ง ในเรื่องของ ลักษณะของร่างกาย นะครับท่วงท่าอย่างสี่มันจะได้เห็นได้ได้ได้ชัดขึ้นกว่า ยืนแบบวังหันครับเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดินไปต่อกันไปเรื่อยๆก่อน นะครับช่วงนี้ นะครับกรรมการจะได้ดูเป็นตัวตัวไปแล้วก็นะครับ จะได้ตัดสินเข้าไปพี่น้องก็เบิ่งคิดไว้ในใจด้วยครับว่าเบอร์ไหนสิเข้ารอบต่อไป นะครับ ครับพอแล้วเด้อครับบานเนี่ย ครับ หยุดยางแล้วก็บานนี้หันดากเข้าไปตั้งกรรมการ นะครับกรรมการจะได้ดู นะครับเบิ้งสียางเบิ้ง ให้ละเอียดนะครับแล้วก็ นะครับรอบต่อไปเราก็จะได้รู้ว่าจะคัดไว้อีกกี่ตัวจากเจ็ดตัวนี้ ครับน้องเจ๋วว่ากินข้าวอิ่มแล้วผม นะครับ เมื่อวานก็ตอนรับหมูอยู่บ้าน นะครับใครอยู่หมูบ่ กินเหล้า เจ้าของกับผู้เดียวรุ่นทั่วไปนะครับ นะครับเพราะนาต้องมาอยู่ต่อพะนะ ครับหมายเลขที่อยู่ต่อไปอีกสี่หมายเลขครับจะตัดออก สามตัวนะครับหมายเลขที่อยู่ต่อคือหมายเลขสิบครับสายยกมือนั่นมาแล้วนั่นนะครับ หมายเลขสิบสองครับ ครับหมายเลขสิบส อง ตัวที่สามหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ด ตัวสุดท้ายที่จะอยู่ในรอบชิงชนะเลิศก็คือหมายเลขสิบสี่ครับสิบ สิบสอง เจ็ดและสิบสี่นะครับขอบคุณตัวที่อาจจะบ่พานเขารอบอาจจะตัวน้อยตัวอย่างอยู่นะครับคุณลักษณะต่างๆต้องขอบคุณมากเอาละครับบัดนี้นะครับรอบตัดสินแล้วเดินต่ออีกนะครับยางอ้อมอีกบอกคักบัดนี้ละเอียดเข่าแล้วครับบัดนี้ ครับผม ขอบคุณน้องแจ๋วมากนะครับ ช่วงนี้ก็มีฟ้ามีฝนนะครับให้ระวังนะครับวันที่สิบห้าหอสิบเจ็ดก็มีฝนฟ้านะครับมันเป็นร่องมรสุม นะครับมาปะทะกับความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับก็อยากให้ตกแห้งๆนะครับพี่น้องน้ำท่าเพราะท่านได้ พ่อนะครับบางหม่องบางหม่องก็จนเกิน นะครับเอาละครับหมายเลขสิบ สิบสอง เจ็ดกับสิบสี่ อันมีควายบ้านโคกลามพ่อขับอยู่ไหนนี่ ผมว่าแล้ว บ่เป็นหยังกับพี่น้องเบิ้งเอาของเฮานี่อันมีพอพันคุ้มฝูงคุ้มกลุ่มนะครับบริหารจัดการกันมีนะครับ ซึ่งตัวดีๆคันได้มาคัดเลือกตัวดีๆมาเป็นพอพันธุ์ประจำกลุ่มเฮานะครับ ทุกมือนี่ก็สำบายรีดน้ำเชื่อใส่การผสมเทียมเอา นะครับวันนี้ระหว่างหมายเลขสิบ หมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสี่และหมายเลขเจ็ด ครับคือคักปีนาพี่อ้อหาแนวมาแจกน้ำเด้อ นะครับหาแนวมาแจกน้ำหาสปอนเซอร์คักคัก กันหมอโจ้ถือรางวัลที่หนึ่งงวดนี้มาเอาน้ำน้องเลย สองพันบาท สองพันบาทเติมศูนย์อีกนะครับ อีกจักตัวหนึ่งทุนละ นะครับมักสนับสนุนมือนี้คึกคักต้องขอบคุณนะครับท่านที่นำสัตว์นำกระบือเข้าประกวดในทุกๆรุ่นนะครับอยู่ว่าปีจัดย่ามไหนก็ยากนะครับเพราะว่ายิ่งรุ่นอยู่ในบ้านอยู่ในกลุ่มเนี่ย นะครับมันหน่อยนะครับโดยเฉพาะ รุ่นทั่วไป นะครับรุ่นรุ่นในหมู่บ้านก็บ่มีไผอยากเอาเข้ามาประกวด นะครับมันจะมีกล้วยบ่งามเพราะว่ามันบริหารจัดการให้ดีครับ คันนี้อีกนี่ท่านบริษัทจังหวัดเพิ่นสิเอามาให้อีกนะครับเอามาให้พี่น้องได้เลี้ยงให้ลูกให้หลานได้ นะครับ ได้ ฝึกได้เบิ้งได้ดูแล นะครับหัดเลี้ยงไว้สร้างเป็นอาชีพได้ ต้องพึ่งพาตนเองแล้วครับซุมือนี่ไปพึ่งพาใครไม่ได้ทฤษฎีใหม่และโคกหนองนาโมเดลนะครับเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ว่านะครับเฮ็ดเองกินเองนะครับปลูกเองกินเองนะครับเฮ็ดให้หลายๆกิจกรรมนะครับปลูกไม้ยืนต้นเดี๋ยวนี้ไม้ยืนต้นก็สามารถประกันเป็นเงิน เงินได้ นะครับเป็นเงินได้เอาไม้เข้าไปไปจำนำไปเอาเงินจากธนาคารก็ถือว่าได้ นะครับเป็นไม้ใหญ่ๆไม้สักไม้ดูไม้ ยุ่งไม้อย่างต่างๆต้นยางจังสี่นะครับก็สามารถที่จะเอาไปนะครับอขอเป็นให้กับพี่น้องได้ นะครับตอนนี้ก็ต้องปลูกฝังเด็กน้อยตั้งแต่ตอนนี้ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัว เลี้ยงควายเอาขี่นะครับแล้วก็ขายได้ นะครับขายได้เป็นราคา นะครับ <laughs> นะครับ ครับเชิญท่านหัวหน้านุรักษ์ครับรอบตัดสินในรุ่นสุดท้ายครับผม
ครับต้องขอบคุณคุณหมอโจ้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับและก็ผู้ที่ร่วมจัดงานในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านโคกล่ามนะครับครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายเนาะนะครับก็จะเป็นการประกาศนะครับเป็นรุ่นที่ อายุทั่วไปนะครับแล้วก็เพศผู้นะครับ ที่เป็นเหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับก็จะมาดูสองตัวนี้ก่อนนะครับระหว่าง เบอร์สิบสองกับเบอร์ สิบ สิบสี่ใช่ไหมครับสิบสี่นะครับก็ถ้าเราได้ดูตัวนี้นะครับเบอร์สิบสี่นะครับเป็นควายที่ ลักษณะ เป็นควายไทยนะครับแล้วก็จะมีลักษณะมีกล้ามเนื้อดีนะครับแล้วก็มีความกลมกลืนนะครับระหว่างช่วงช่วงไหล่กับขาหน้านะครับกลมกลืนดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้วันนี้นะครับเขาอาอาจจะเล็กกว่านะครับกับเบอร์สิบ ตอนนี้เบอร์สิบสองนะครับตัวนี้ก็เป็นควายที่มีอนาคตแล้วก็มีความสูงความเป็นพ่อพันธุ์ขาก็ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับระหว่างเบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบสองนะครับผมตัดสินให้นะครับในส่วนของให้เบอร์สิบสองเข้ารอบนะครับส่วนเบอร์สิบสี่ก็จะได้ชมเชยนะครับครับในส่วนของมาดูในส่วนของเบอร์สิบสองกับเบอร์เจ็ดนะครับขอเอาเบอร์เจ็ดเข้ามาเทียบนิดหนึ่งนะครับ ครับก็จะเป็นทั้งสองตัวนี้นะครับก็ในส่วนของเบอร์สิบสองได้กล่าวแล้วนะครับว่าเป็นควายที่รูปร่างสวยแล้วก็ลักษณะของความเป็นอุดมทัศนีควายไทยนะครับก็สูงนะครับแต่ว่าเรามาดูเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดนี้เป็นควายที่ สวยนะครับเป็นตัวหนึ่งนะครับซึ่งมี มีอ่องนะครับมีหนึ่งอ่องตัวนี้ก็มีอ่องสองอ่องเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีขานะครับที่เป็นถุงเท้านะครับแล้วก็มีลักษณะของอวัยวะเพศโดยเฉพาะนะครับลึงนะครับก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับในส่วนของเบอร์เจ็ดนะครับกับเบอร์สิบ สิบสองนะครับผมกรรมการนะครับเห็นว่าเบอร์เจ็ดนะครับมีความยาวกว่านะครับก็เลยตัดสินให้เบอร์เจ็ดเข้ารอบเพื่อจะไปชิงนะครับกับเบอร์สิบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเบอร์สิบสองก็ได้ที่สามนะครับครับเอาเบอร์เจ็ดเข้ามาเทียบกับเบอร์สิบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสองตัวนี้นะครับ ระหว่างเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดก็จะเป็นควายที่สวยงามนะครับแล้วก็มีความยาวความลึกนะครับซึ่ง อยู่ในส่วนของมหาสารคามถือว่าเป็นควายงามตัวหนึ่งนะครับมีความสมส่วนนะครับเรามาดูในส่วนของเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบก็จะเป็นลักษณะของควายที่มีอุดมทัศนีควายไทยนะครับมีกล้ามเนื้อมีความกลมกลืนระหว่างขาหน้ากับหัวไหล่นะครับแล้วก็จะมีความหนานะครับและความลึกนะครับเหมาะสมที่จะเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็ข้อขาหน้านะครับข้อใหญ่นะครับขาหลังนะครับมีกล้ามเนื้อที่ที่ใหญ่นะครับแต่ว่าในส่วนของ เบอร์เจ็ดนะครับก็จะบางนิดหนึ่งนะครับความหนาเพราะนั้นวันนี้นะครับตรงส่วนของกล้ามเนื้อตรงโคนหลังนะครับในส่วนของเบอร์สิบนะครับก็จะมีกล้ามเนื้อได้สูงกว่าแล้วก็มีปริมาณมากกว่านะครับซึ่งตัวสองตัวนี้มีมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับอ่าก็เลยตัดสินใจยากพอสมควรนะครับครับแต่ว่าวันนี้นะครับตัวที่ดีที่สุดก็คือเป็นตัวที่ชนะนะครับกรรมการนะครับก็เลยให้ ขอเสียงเชียร์หน่อยครับใครว่าเบอร์เจ็ดขอเสียงตบมือด้วยครับ คือตัวนี้นะครับเบอร์เจ็ด ใครว่าเบอร์สิบขอเสียงตบมือด้วยครับ ครับก็วันนี้นะครับกรรมการทั้งสามท่านนะครับก็เป็นเสียงเอกฉันท์นะครับ เราให้เบอร์ เบอร์สิบครับที่ชนะเลิศนะครับเบอร์สิบนะครับอ่าที่สองก็เบอร์เจ็ดครับ
ในการจัดงานต่อไป นะครับก็ต้องเป็นถือว่าเป็นความภูมิใจเป็น ความภูมิใจของพี่น้องชาวบรบือและก็ชาวบ้านโคกราม นะครับ ครับปรบมือให้กับนะครับทุกทุกท่านครับผู้ที่นำสัตว์เข้าประกวดก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับแม้ท่านจะไม่ได้รับรางวัลใดๆก็ขอให้ท่าน ประสบความ สุขความสำเร็จในการค้าการขายหน้าที่การงานนะครับปลอดโรคปลอดภัยสำเร็จสมหวังทุกประการมีความสุขแบบเพียงพอ ต่อยอดโคกหนองนาโมเดลและทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงของเรานะครับอยู่ดีมีแห้งปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการที่จะเตรียมการมอบรางวัล มีรายชื่อไหมครับ กับ ผู้เข้าประกวดนะครับกระบือเพศผู้รุ่น ไม่จำกัดอายุรุ่นทั่วไปครับรางวัลชมเชยนายธนุพงษ์ดงตะไนนะครับกระบือชื่อทองแท้นะครับได้รางวัลชมเชยเชิญครับ ครับ นะครับมาจากทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะครับอายุอานามนี่อาจจะยังไม่มาก นะครับรูปร่างที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้นะครับเชิญ ครับจากอำเภอวาปีปทุมนะครับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม นะครับตรงนี้ มีทั้งโคทั้งกระบือนะครับต้องขอบคุณน้องชายนะครับน้องสาวนะครับและก็ทีมงานนะครับวันนี้ที่มาให้กำลังใจ